วัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราสองคนนะ ไม่ได้พากย์รอบ
ครับ
grand final นะครับผมก็อยากมาให้กำลังใจ สอง ทีมไทย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น FaZe Clan หรือว่าแวมไพร์สปอร์ตเนี่ยผมใส่เสื้อมาเลย
เฮ้ยคุณใส่เสื้อมาเลยผม
ใส่เสื้อมาเลย
ผมใส่เหมือนกัน
ใส่เสื้ออะไร
อยู่อยู่ข้างในอยู่ข้างในผมวันนี้ทับไว้
เฮ้ยคุณสักเลยเหรอ
นะ
คุณสัก FaZe Clan เลยเหรอ
สักไม่ <laughs> เกินไป
คุณเกือบสักอินฟินแล้วนะรอบที่แล้ว
เฮ้ยถูกถูกอันนี้ถูกนะ
นะอันนี้ก็ถ้าน้องๆฟังอยู่ก็อยากให้เต็มที่กับการแข่งขันนะครับผม แล้วก็เชื่อว่าทีมไทยของเราเนี่ยไม่แพ้ชาติใดใน Southeast Asia อยู่ที่จังหวะในเกมนะ
ถูกต้อง
และผมเชื่อว่าไม่ FaZe Clan ก็แวมไพร์แหละ คว้าแชมป์ให้กับประเทศไทยให้ได้
เฮ้ยถูก
นะ
อันนี้เขาเรียกว่าชิงแชมป์กันเอง ไม่หนึ่งก็สอง
ชิงแชมป์กันเอง ใช่
นะ
เชื่อว่าทำได้นะยังไงก็ฝากน้องๆเต็มที่นะนะ
ครับผม
แล้วก็ฝากคนดูเชียร์น้องๆกันด้วยนะครับผม
ได้แล้ว
สู้ๆเว้ย
สู้ๆครับ
แวมไพร์สปอร์ต
เฟสแอร์
เริ่มหาย เริ่มหายแล้ว
อ่า อ่ามีอะไรอยากบอกถึงเขาไหม
ถ้าพวกพี่อยากให้ผมได้แชมป์พี่อย่าเจิม
ไม่ทันแล้ว
สามร้อยเปอร์เซ็นต์
สามร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว